พริกฮาลาพินโยที่แม่ดาวปลูกไว้นะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กตอนนี้มีลูกแล้วค่ะ วันนี้แม่ดาวก็จะพาทุกคนไปเก็บพริกกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ พริกฮาลาปิโยนะคะ ก็เป็นพริกที่มาจากเม็กซิโกค่ะ เป็นสัญชาติเม็กซิกันนะคะ เขาก็จะเป็นพริกที่มีความเผ็ดค่อนข้างมากค่ะ แม่ดาวก็จะเอาไว้ทำอาหารเม็กซิกันนะคะ เช่นกัวคาโมเล่นะคะ แล้วก็ข้าวผัดผักนะคะ ที่จะใส่เจ้าพวกพริกเผ็ดๆพวกนี้ลงไปด้วยค่ะ ส่วนกลิ่นเขานะคะ เขาไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะ เขาจะสู้พริกไทยไม่ได้นะคะ ในเรื่องกลิ่น แต่เรื่องความเผ็ดนี่ก็เป็นความเผ็ดที่เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ แม่ดาวกับพ่อบ้านนะคะ ก็ชอบพริกชนิดนี้มากๆเลย เพราะว่าเราสองคนชอบทำอาหารเม็กซิกันกินนะคะ แม่ดาวก็เลยเพาะไว้ค่ะ พริกฮาลาปิโยนะคะ เป็นพริกที่ชอบแดดค่ะ จะไม่เหมือนพริกขี้หนูที่ปลูกไว้ในร่มรำไรได้นะคะ อันนี้พอเขาได้รับแดดเต็มวัน หลังจากที่แม่ดาวรื้อเถาบวบออกไปนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ติดลูกมานะคะ วันนี้แม่ดาวก็จะไปเก็บเจ้าพริกฮาลาปิโยเนี่ยค่ะ ไปเตรียมทำกัวคาโมเล่ค่ะต้นพริกต้นนี้นะคะ ก็อายุประมาณสองเดือนแล้วค่ะ ก็ติดลูกมานะคะ ลูกเขาก็ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ แม่ดาวก็จะต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เจ้าตัวแมลงวันทองนะคะ ที่จะคอยมาเจาะพริกเนี่ยค่ะ ระบาดค่ะ ก็ถ้าเก็บช้ากว่านี้เขาก็อาจจะมาเจาะนะคะ แล้วก็ทำให้ผลพริกเนี่ยค่ะ เน่าเสียหายได้ค่ะเดี๋ยวในคลิปหน้าๆนะคะ แม่ดาวจะมาพาเพื่อนๆไปปลูกพริก เจ้าพริกเม็กซิกันเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ก็ช่วงนี้แม่ดาวกำลังเตรียมคลิปอยู่นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวแม่ดาวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ